สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถ ViP สวยๆ สภาพงามๆ ตัวพิเศษนะครับ คันนี้ Toyota Camry นะครับโฉม Extimo นะครับ ปี 2011 นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับ ชุดแต่งโรงงานเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ไม่เคยชนเลยนะครับ สภาพดูแลดีมากๆนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับกับ ViP สวยๆ ผ่อน 4,900 โดยประมาณผ่อนได้ 5 ปีเครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ 209,000 บาทนะครับ 209,000 บาทนะครับ คันนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลังม่านหลัง แล้วก็ม่านข้างนะครับ เป็นม่านหลังไฟฟ้า Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ รถได้สวยสภาพงามมากๆนะครับ ชุดแต่งครบเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ สีขาวมุกสวยๆนะครับ รีบพิจารณารีบตัดสินใจนะครับ นานๆจะได้เจอสภาพแบบนี้แล้วก็สวยๆแบบนี้นะครับ ประวัติดีมากๆนะครับ ไม่เคยชนเลยนะครับ ซอกเดิมหมดเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีด ถังแคปซูลมาให้เรียบร้อยนะครับ ใช้กันได้อีกยาวๆครับ ขับหรูดูดีมีระดับขับประหยัดจัดไปครับกับคันนี้นะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ เครื่องทนทานใช้ง่าย ดูแลสบาย คันนี้ไมล์แท้ 188,000 กิโลเมตรนะครับ สภาพเรียกว่าสุดงามเลยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake Cruise Control รถสวยทรงดีสภาพงามมากๆนะครับ เบาะหนังสีดำนี่เป็นมาจากโรงงานสภาพแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ ส่วนมากจะเป็นสีครีมนะครับ คันนี้เบาะดำโรงงานเลยนะครับ เบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พนักพิงปรับไฟฟ้านะครับ มีอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหาคัมรี่นะครับ ถ้าไม่ติดแก๊สรุ่นนี้ก็จะขายกันอยู่ 250,000 260,000 นะครับ วันนี้เปิดชิวๆเน้นหาให้กับคนที่กำลังหาใช้งานนะครับ เป็น 209,000 บาทนะครับ มีแอร์หลังนะครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ เย็นหน้าเย็นหลังเย็นซ้ายเย็นขวาเลือกได้เลยครับ แล้วก็มีม่านข้างเป็นแบบดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ พนักพิงคือปรับไฟฟ้านะครับ เดินหน้าถอยหลังขึ้นสูงลงต่ำเดินจัดให้กับสมาชิกเลยนะครับ รถสวยทรงดีสภาพงาม ใครที่เล่น LPG อยู่นะครับ ประหยัดมากๆ หรือแม้กระทั่งถ้าใครไม่อยากใช้ LPG นะครับ ท่านใช้น้ำมันล้วนก็คุ้มมากๆนะครับ น้ำมันล้วนก็คุ้มนะครับ เพราะรถใช้แค่ 188,000 กิโลเมตรนะครับ แจ่มมากๆนะครับ ฝากจากใจแอดมินเลยนะครับ อยากให้สมาชิกที่ชอบและกำลังหาคัมรี่นะครับ คุ้มมากๆครับ จะแก๊สก็ได้ ไม่แก๊สก็คุ้มนะครับ แก๊สก็ดีประหยัดทนทานแล้วก็ใช้ง่ายครับ สบายมากๆนะครับ คันนี้ติดแก๊สระบบหัวฉีดมานะครับ รถสวยทรงดีสุดหรูงามจัดนะครับ เป็นชุดแต่ง Extimo ก็จะเป็นมาจากโรงงานนะครับ เป็น 2.0G Extimo ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ชุดแต่งรอบคัน สีขาวมุกสวยๆ ไม่เคยชนเลยนะครับ ไม่เคยชน จัดส่งทั่วไทยครับ จัดส่งทั่วไทยอยู่รอรับรถที่บ้านเลยครับ ใครเครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ บอกจากใจนะครับ รีบพิจารณาจองได้จองครับ สวยจริงคัดเช็คเรียบร้อย ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ห้ามพลาดนะครับ ผมบอกเลยว่าสวยจริง สภาพงามจริง หาเอาไปใช้งานคุ้มสุดๆนะครับ กับราคาและสภาพแบบนี้นะครับ